สวัสดีครับนักเรียน ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เข้าใจเลยว่ามันยากจริงๆครับ แต่ทีนี้มันจะมีวิธีการง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือมันอาจจะยากครับ แต่ถ้าสมมติเราแก้ปัญหาโดยการใช้รูปภาพเนี่ย มันจะง่ายขึ้น อย่างไรมาดูนะครับ เขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งเนี่ยมีลูกบอลสีแดงเศษหนึ่งส่วนห้าสักครู่นะฮะ เศษหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมดนี่คือสีแดงโอเคไหมครับ เศษหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมด แต่ครูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อน มีสีเขียวครับ สีเขียวนี่เป็นเศษสองส่วนสามของทั้งหมดของลูกบอลทั้งหมด ที่เหลือครับเป็นสีอะไร สีน้ำเงินนะครับคำถามถามว่านะครับกล่องใบนี้เนี่ยมีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก อยากรู้ทั้งหมดเลยครับ กี่ลูกใช่ปะไม่ได้ยากอะไรครับ ครูจะพานักเรียนมาวาดรูปก่อนนะครับ ข้อนี้จะให้วิธีการวาดรูปเนาะไม่ต้องเขียนนะฮะวิธีการก็คือสมมุตินะครับ ครูจะใช้แนวความคิดที่เป็นเขาเรียกว่า bar model ครับ สมมุติว่าครูมีกรอบสี่เหลี่ยมหนึ่งกรอบตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมหนึ่งกรอบตรงนี้ ซึ่งไอ้กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ครูแทนครับ แทนลูกบอลทั้งหมดนะ ตรงนี้ครูบอกเลยครับว่าไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือลูกบอลจำนวนลูกบอลทั้งหมดนะ ดูนะจากนั้นครูจะแบ่งเค้กครับ เขาบอกว่าไงครับ เขาว่ากล่องใบนี้นะครับ มีลูกบอลสีแดงเศษหนึ่งส่วนห้าของลูกบอลทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็มาสังเกตสีเขียวครับนะ สีเขียวเนี่ยก็เป็นเศษสองส่วนสามของลูกบอลทั้งหมด นักเรียนจะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ไหมที่คุณครูบอกแล้วครับ เศษหนึ่งส่วนห้าคืออะไร เรามีแท้งน้ำหนึ่งอันและแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะ ห้าส่วนใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเราทำไมครับนะครับ มีลูกบอลสีแดงอยู่หนึ่งส่วน แบบนี้ใช่ปะสีเขียวสังเกตนะฮะ เศษสองส่วนสามแสดงว่าแบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็นสามส่วน ค่อยๆดูนะครับ จากนั้นสีเขียวเนี่ยจะมีสอง จะมีสองส่วนแบบนี้ แต่ถ้านักเรียนมาเทียบกันครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าช่องแต่ละช่องมันมีขนาดเท่ากันไหม นี่ ช่องแต่ละช่องตัวนี้มันมีขนาดเท่ากันไหม มีขนาดไม่เท่ากันอยากจะทำให้ช่องมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าเราทำตัวส่วนให้ทำไมกันฮะ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน ทันไหมครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยอะไรฮะ เศษหนึ่งส่วนห้านะครับ กับเศษสองส่วนสาม เธอลองแปลงร่างสิ ครูต้องเอา ต้องทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่ดี ห้ากับสาม ดูดิ ห้ากับสาม ตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่ดี คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ ถ้าหาคอรนอมาแล้วก็คือสิบอะไรสิบห้า ใช่ป่ะ คอรนอต้องเป็นสิบห้าเพราะนั้นครูจะแปลงร่างนะโดยใช้หลักการของเศษส่วนที่เท่ากันนะ ครูก็เลยคูณสามทั้งเศษและส่วน นะครับออกมาจะกลายเป็นเศษสามส่วนสิบห้าทันไม่ทัน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับครูเอาอะไรคูณทั้งเศษและส่วนดี ห้าคูณทั้งเศษและส่วนใช่ปะแปลงร่างออกมาแล้วจะกลายเป็นอะไรครับเศษสิบส่วนอะไรครับสิบห้า ใช่ปะเศษสิบส่วนสิบห้า ถูกไหม ถูกเนาะ จากนั้นครับนักเรียนก็มาสังเกตครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้ ในการคำนวณครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับคราวนี้แหละสีแดงมีเท่าไหร่แล้ว เศษสามส่วนสิบห้าสีเขียวมีเท่าไหร่แล้วเศษสิบส่วนสิบห้าดังนั้นกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูแบ่งออกมาตรงนี้ ครูจะแบ่งออกเป็นสิบห้าช่องเท่าๆกันโอเคไหมครับแต่ครูจะแบ่งเป็นสิบห้าช่องนะสักครู่นะครับ อ่ะมาต่อครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเห็นไหมครูบอกแบ่งออกเป็นสิบห้าช่องเท่าๆกันแล้ว นับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าช่องโอเคไหม อือฮึแต่ละช่องเท่าๆกันเอาล่ะมาช่วยกันไฮไลท์ครับเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าลูกบอลสีแดงนะครับคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ เศษสามส่วนสิบห้าแสดงว่าต้องแบ่งออกเป็นกี่ช่อง ระบายกี่ช่อง นี่ครับสามช่อง เนี่ยคือลูกบอลสีแดงโอเคไหมครับมีเท่านี้ ต่อไปลูกบอลสีเขียวครับอ่ะครูขอระบายลูกบอลสีเขียวคิดเป็นเศษสิบส่วนสิบห้านับเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปื๊ด อือฮึ สิบส่วน <coughs> แล้วที่เหลือเป็นลูกบอลสีอะไรสีน้ำเงิน แสดงว่าสีน้ำเงินคิดเป็นเศษอะไรเศษสองส่วนสิบห้า ทันไม่ทัน โอเคไหมครับอีกทีนะครับสีแดงกี่ช่อง สีแดงคิดเป็น เศษสามส่วนสิบห้าใช่ไหมครับสีเขียวคิดเป็น เขียวนะฮะ คิดเป็นเศษสิบส่วนสิบห้า ที่เหลือจะเป็นสีน้ำเงินโจทย์ไม่ได้บอกแต่เราหาออกมาได้เนื่องจากว่าเราวาดรูปจริงปะ จะกลายเป็นสองส่วนสิบห้า ทันไหมครับอันนี้น้ำเงินเนาะ คิดง่ายๆนักเรียนครับ เขาบอกแล้วว่าสีน้ำเงินมีกี่ลูกนะ สี่ลูกอีกทีนะครับสีน้ำเงินมีสี่ลูกแสดงว่าอีสองช่องเนี้ยสี่ลูกครูเลยถามนักเรียนว่าแสดงว่ามันช่องละเท่าไหร่ เนี่ยอีสองช่องเนี่ยรวมกันต้องได้สี่ลูกใช่ป่ะ และแต่ละช่องมันเท่ากันใช่ป่ะ แสดงว่าแต่ละช่องมันต้องมีกี่ลูก สองลูก สองลูก จริงไหมครับ มันจึงเป็นสี่ลูก ดังนั้นเขาอยากรู้ทั้งหมดใช่ไหมครับ อยากรู้ทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดมันมีกี่ส่วน เมื่อกี้เรานับแล้ว ทั้งหมดที่เรานับเนี่ยมีทั้งหมดกี่ส่วน มีทั้งหมด สิบห้า ส่วนใช่ไม่ใช่ ดังนั้นครับ เราก็สรุปข้างล่างได้แล้วครับ นะ ดังนั้น นะครับ หนึ่งส่วน นะครับ เท่ากับ สอง ลูก นะ จะได้ นะครับ สิบห้า ส่วน นะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาอะไรไปคูณครับ เอาสองไปคูณ ใช่ไหมครับ เพราะช่องละสองลูกไง ในช่องละสองลูกมีทั้งหมด สิบห้า ส่วน รวมออกมาแล้วก็จะเท่ากับ สามสิบ อะไร สามสิบ ลูกนั่นเอง โอเคไหม ทันปะครับ นะ ใช้วิธีการวาดรูปในการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ได้เลย